โอเค
ให้นิกเดินเข้าไปนั่งตรงไหน
คุณจะนั่งไหนเลือกเลย
อะไรให้นิกนั่งตรงไหน
คุณนั่งฝั่งนู้นก็ได้ร่ม
ที่รักให้นิกนั่งตรงไหน
งั้นแหละ
ฮัลโหล
ไหนคุณ คุณอยากรู้อะไรคะ
<laughs> อะไรนี่มันคิดอันไหนคือจริงๆแล้วอ่ะจุดประสงค์ที่จะทำคลิปนี้ก็คือเพราะว่าอยากจะให้เอ่อ แบบว่าเผื่อเผื่อลูกมาดูในอนาคต
แล้วก็เก็บไว้ให้นิกดู
เก็บให้นิกดูด้วย
ใช่
ใช่
อันนี้อยากรู้อะไร อ่ะ
แล้วแล้วพ่อเจอนิกที่ไหนคะ เราเจอกันที่ไหน
เจอ
จริงๆแล้วอ่ะวันนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่สี่พฤศจิกายนเอ้ยสี่ธันวาคมสองพันยี่สิบที่พูดถึงแล้วเนี่ยเราแต่งงานกันมาสองปีแล้วเนาะ
ธันวาธันวา แต่งงานกันมา สองปี แต่งตั้งแต่ปีหนึ่งแปด ใกล้จะสามปีแล้ว
เหรอ
อีกเดือนหนึ่งก็สามปีแต่ว่า
แดดมันส่องหน้าที่รักอะคุณต้องเหยียบมาปะ
ไม่เป็นไรดิบอมบอมเข้ามาอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่มสองอายุสิบสี่ ตอนนี้บอมยี่สิบแปด ก็สิบสี่ปี สิบสี่ปีที่แล้วเลย จำได้แม่นยำมากเหมือนเหตุการณ์เพิ่งเกิดมาเมื่อวาน ใช่ ที่โรงเรียน ตอนแรกบอมไม่ได้ ไม่ได้จะจีบคุณเลย
จริงเหรอ
ใช่บอมแค่ เพื่อนแซวอ่ะ
เพื่อนแซวว่าไง
เพื่อนเขาจีบคุณไง ตอนนั้นอ่ะเป็น เป็นเบส แบบแบบเหมือนแบบ
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ได้จีบหรอก
แซวแบบแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ชอบแซว
อืมแซวเล่นบอมก็เลยไปแกล้งคุณด้วย แล้วหลังจากนั้นบอมก็แบบ ชอบคุณ
แค่นี้
ใช่
แล้วคุณชอบอะไรอ่ะ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบอะไรชอบอะไรชอบอะไร
อืมตอนนั้นคุณไม่สวยเท่าตอนนี้หรอก
อืม
บอมเองก็เหมือนกันบอมก็หล่อไม่เท่าตอนนี้เหมือนกัน ตอนนั้นชอบอะไร ไม่รู้เลย แค่
อยากเอาชนะมากกว่า
แค่ สงสัยน่าจะเป็น
อยากจีบติดอยากจีบติด
แค่นั้นเองมั้ง
แหน <laughs> ดูหน้าก็รู้
อาจจะแค่นั้นเองแต่นี้แกเป็นแบบผู้หญิง คนเดียวและคนแรกเลยนะที่บอมจีบ
นี่
จริง
นี่คุณมานั่งตรงนี้เถอะ
ไม่เป็นไรโอเค
คนเก่งมานี่แล้วนึกว่าอันนี้ไงมันไกลไปอ่ะ
ไม่กล้องมันโอเค กล้องมันโอเคแล้ว
นึกว่ามันไกลไปอ่ะ
หมายความว่าถ้ามันไม่ต้องกลัวบอมร้อนกล้องมันไกลไปมันคือตรง
งั้นคุณมานั่งตรงนี้สิ
ตรงไหน
ตรงนี้นั่งบนเก้าอี้
อ๋อ
ไอ้นั่งบนรองเท้าคุณสิ
ก็ได้
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืม ถึงไหนละ
อืม
หลังจากนั้นมันก็เริ่มขอกลับบ้านกับคุณด้วย
จริงเหรอเออจริงจริงจริง
จริง แต่ถ้าให้เรียกตรงพูดตรงๆเลยก็คือ นิกเป็นผู้หญิงคนเดียว คนเดียวเลย ที่อยู่มาด้วยจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่เด็กเลย จนถึงปัจจุบันนี้แต่งงาน
แล้วนิกดื้อไหม
ดื้อ
<laughs>
นิกดื้อ พูดแบบไม่ต้องคิดเลย บอมเป็นคนที่รู้ส่วนที่ดื้อของคุณที่สุด แล้วคุณก็เป็นคนที่รู้ส่วนที่ดื้อของบอมที่สุด แต่ว่าเราก็ต้องคนละครึ่งอ่ะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนเอา อืม เพื่อให้มันอยู่รอด Survival ปรับตัว เนาะ แป๊บเดียวเอง สิบสี่ ปีแล้วอะ มันก็นานมาก แล้วก็เร็วมากๆ บอมจำได้เลยว่าครั้งแรกที่แบบไปเที่ยวกับคุณเหรอ ก็น่าจะเป็นที่ดรีมเวิลด์มั้งนี้ บอม
ใช่เหรอ
ก็น่าจะใช่นะ ตอนแรกสุดเลย <coughs> ก่อนนั้นมันไม่เหมือนเที่ยวอ่ะ ก็คือไปดูหนัง ไปดูหนังเพราะว่าเพื่อนชวน
เออใช่
จำหนังเรื่องแรกที่ดูได้เลยอ่ะ
เพื่อนชวน
ไม่น่าเชื่อว่าไปดูเอ่อ
เรื่องอะไรคะ
Pirates of the Caribbean อ่ะ
<laughs>
ตอนนั้นอ่ะนะ เป็นแบบ ตลกมาก เออ เพื่อนชวน ชวนคุณ ชวนบอม เราก็เลยบังเอิญได้ไปด้วยกัน แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันจริงๆ ก็น่าจะไปเที่ยวตอนที่ดรีมเวิลด์กับโน้ต กับอิง เพราะปกติเราก็ออกจากบ้านด้วยกันไม่ได้ ก็ต้องแบบว่ามีเรื่องไป แล้วก็เริ่มทำงานด้วยกัน
แต่ถ้าสมมติว่าลูกมีแฟนก็ให้บอกเราด้วยเดี๋ยวเราไปด้วย
อืม เราไปด้วย <chuckles> เพราะผมคิดว่าถ้าผมเป็นพ่อคุณนะ ถ้าผมเจอผู้ชายแบบตัวเองอะ ผมจะไม่ไว้ใจมันมาก
<laughs>
<chuckles> ตลกจริง แต่ตอนนี้บอมรักคุณมาก มากที่สุดเลย
จริงเหรอ
จริงขาดไม่ได้
โอ้โห